เข้าสู่โค้งสุดท้าย ภารกิจเอาชีวิตให้รอด ให้ติดเตรียมอุดม และ Mwit ด้วยการฝึกโจทย์แนว สอวน วันนี้จะเสนอเรื่องรากอนันต์ ทำโจทย์แบบรากอนันต์ให้ได้ใน สาม นาที เราต้องเซตทั้งหมดให้เป็น A ดูนะ มันเริ่มด้วย เจ็ด บวก จำไว้นะ เจ็ด บวกนะ แล้วเราก็ยกกำลังสองทั้งสองข้าง แล้วรากกับกำลังสองฝั่งนี้จะตัดกัน ฝั่งนี้ยังเป็นกำลังสองอยู่ กลายเป็น เจ็ด บวก ราก เจ็ด ลบ ราก เจ็ด บวก ราก เจ็ด ลบ ราก เจ็ด บวก L เจ็ด บวกไปตี้ จำได้ไหม เมื่อกี้ที่บอกว่าจำไว้นะ เจ็ด บวกเมื่อไหร่เป็น A นี่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เซตให้เป็น A แล้ว A กำลังสองเลยเท่ากับ เจ็ด บวกด้วยราก เจ็ด ลบ ทั้งหมดนี้คือ A เพราะเราเซตไว้ตั้งแต่แรก ทีเนี้ยเราก็ย้าย เจ็ด ตัวเนี้ยไปลบ A กำลังสองลบ เจ็ด เลยเท่ากับ ราก เจ็ด ลบ A ทีเนี้ยถ้าจะทำต่อยกกำลังสองอีกทีหนึ่ง มันจะกลายเป็นกำลังสี่ เพราะนั้นอย่าหาทำวิธีที่ง่ายคือ ใช้วิชามารนิดหน่อย ใช้หมองนิดๆ สุ่มเลข ครูลองสุ่มเลขสามดูนะ ให้ A เป็นสามนะ สามกำลังสองลบเจ็ดเท่ากับรากเจ็ดลบสาม ตรงนี้จะได้สอง ตรงนี้ได้สี่ใช่ไหม ถอดได้สอง สรุปเอาเท่ากันเฉย เพราะฉะนั้น A เลยเท่ากับสาม แล้วเราเซตให้รากเท่ากับ A เพราะนั้นเลยตอบสามจบ อยากติดเตรียมและ Mwit ด้วยการเรียนแนวโจทย์สวนให้สมัครได้แล้ว เพราะเรารับจำนวนจำกัด เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท krumhon สองสี่ ดอท คอม หรือโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ สอง ไลน์ ครูหมอน ห้าสี่หก แล้วเจอกัน